ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะครับแอดมินเปิ้ลในช่อง เอ็น พี ไม่มีสาระ Channel กับผม แอดเปิ้ลคนเดิมคนดีนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม อาร์ โอ วี กันนะครับ กับตัวที่มีชื่อว่า พี่แกวกเด็กอ้วนนะครับ จะเป็นยังไงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยเลยกันนะโอเค ประมาณนี้นะครับผม แก๊กไม่ใช่เด็กอ้วนนะครับ ถ้าเด็กอ้วนไม่ใช่แก๊กนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skin เหมือนฟุตบอลโลกนะหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะครับ โอเค ยังไงเดี๋ยวขอตัดเข้าไปในเกมเลยแล้วกันนะครับ ไปกันเลย มา ก็เริ่มมาเป็นจีนเอ้ย ขออภัยด้วยนะครับ ก็เริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะ ของชิ้นแรกที่เราจะออกก็คือ หิน support นะครับผม มา ขอไปป่วนป่าศัตรูเลยแล้วกันนะครับ ยังไง มีไหม ไม่มีตัวมากันนะอย่างนี้ก็ ดึงเลยโอเค ยังไงต่อ ไม่มีคนมากันนะอย่างนี้หวานหมูนะครับ จังหวะนี้ขอดึงอีกรอบโอเคโดนไวโอเลต ไวโอเลตไม่กลับใช่ไหมไม่มีตัวมากันนะครับอย่างนี้ก็หวานหมูนะครับเดี๋ยวเราไปป่วนเลยนะครับ ยังไงไวโออยู่คนเดียวใช่ไหมทุบไป นี่ก็ดึงมาโอเคจังหวะนี้ บิง บิงไปทุบตีตี skill หนึ่งมาพอดีแล้วก็ทุบโอเคเจ็บไวโอมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็เดินต่อนะครับ จังหวะนี้ก็เหมือนเลนกลางจะมีประเด็นนะเดี๋ยวเราไปช่วยกลางกันนะครับโอเคยังไง อันนี้เจอวีล่าดึงไปจังหวะนี้ไม่โดนนะ <laughs> ถอยไปก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะดึงไม่โดนนะครับดึงขู่ไปหนึ่งดอกนะครับโอเคยังไง วีล่ายังไม่กลับนะครับ มีแพนด้ามาป่วนด้วยนะครับจังหวะนี้ยังไงวีล่าไม่กลับใช่ไหมขอเล็งดีแล้วก็ดึงโอเคดึงได้นะทุบ ตีตีเจ็บวีล่า flicker หนีนะครับตายไป <laughs> ยังไงเพื่อนเพื่อนปาดอกแล้วก็ได้ไหมไม่ได้นะครับได้ไหม ได้ไหมจังหวะนี้ คาดว่าจะไม่ได้นะ <laughs> โอเค มาเกิดมาแล้วนะเดี๋ยวเราไปกันต่อกันเลยนะครับ ไปลุยกันต่อกันเลยจังหวะนี้ยังไงเดี๋ยวเรากลับมาเรียนลองดูสักหน่อยดิ รู้สึกว่าเราไม่ได้กลับมาเรียนนานเลยนะโอเค หน้าที่ก็ไม่ได้มีอะไรนะเคลียร์เลนไปเคลียร์ไป เคลียร์ไป อยู่กับยอนนะครับ ก๊อปเดอะบอยนะครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ดึงขู่ไปหนึ่งดอกเหมือนเดิมนะครับ รอนะครับรอ cooldown นะครับ เป็นการขู่เพื่อให้ศัตรูรู้ว่าเราดึงไม่แม่นนะจังหวะนี้เพื่อนรู้สึกมันจะบวกครับ ขอดึงรัดเลยแล้วกันโอเคได้รัดมาหนึ่งตัว โอ้โหโดนยกนะครับจังหวะนี้อยู่กลางวงขอดูดเลยกันดูด ดูดสามนะจังหวะนี้เพื่อนได้ไหม ได้ไหมได้ไหมตายไป <laughs> มันทำไม่ได้เนี่ย แพนด้าเข้ามาอย่างนี้ หนีได้ไหม โดนไล่นะจังหวะนี้ ยังไง ยังไง รอดทุกตัวไหม โอเคแพนด้าเก็บหนึ่ง แล้วก็พี่แวนเจ็บยอนเราไปโอเค ไม่ได้สักตัวนะครับ รู้สึกเหมือนพี่แวนไม่กลับนะจังหวะนี้ ยังไงดึงไวโอมาโอเคแล้วก็ดูเก็บไวโอมาได้นะครับ รู้สึกไวโอจะหลงป่านะครับ <laughs> ไม่กลับนะไวโอ มาแล้วก็ป่วนกันต่อนะครับเจอวีล่าจังหวะนี้ขอดึงแล้วก็ทุบ ก็เก็บวีล่ามาได้โอเค มา รู้สึกว่าเราเล่นแก๊กแล้วคิวเยอะมากนะครับตอนนี้ลาดเพื่อนเยอะมากนะครับ <laughs> วันนี้เหมือนล่างจะมีประเด็นนะครับยังไงดึงไงจะดึงแวนจังหวะนี้โดนไหม โดนคลิปโอเค ก็ขอกดอันติแล้วก็กดฟิกเกอร์ไปโดนไหมไม่โดนโอเคถอย ถอยอย่างแรงนะจังหวะเมื่อกี้พลาดนะครับ ศัตรูมาเยอะนะครับจังหวะนี้เราต้องถอยก่อนนะครับ ดึงไปอีกไม่โดนโอเคทำไม <laughs> ถอยถอยยาวล้างแล้วก็ถอยนะครับ ยังไงกิลเดอร์กิลเดอร์อย่างนี้ดึงเข้าป้อมนะครับทุบแล้วก็เก็บกิลเดอร์มาได้จากนั้นไวโอเข้าป้อมมาอย่างนี้ก็ตายไป เหลือวีล่าหนึ่งตัวยังไงดึงแบบแม่นๆโอเคนะวีล่ามานะเก็บไปสามนะครับ ขอเคลียร์คลิปก่อนค่อยกลับดีกว่านะครับ โอเคตีไป ตีไปตีไปตีไป ตีไป ไอคลิปช้าจัดนะครับ carry เราไปไหนไม่รู้นะครับ carry เราไปตี เต่าบินโอเค จังหวะนี้ยังไงยังไง อือหือ รอก่อนไม่ได้นะฮะ ตอนนี้เลือดเราพร้อมบวกด้วยนะครับยังไงจังหวะนี้ดึงเช็คไปไม่มีใครสักคน โอเคเดี๋ยวเรา เขาเรียกว่าคุมเชิงรูนะครับ ดึงเช็คโอเคยังไม่มีอะไรแหวนเข้ามาอย่างนี้ก็ เมื่อกี้ถ้าไม่ดึงโดนสตันสอง ถ้าไม่ดึงน่าจะไม่รอดนะครับแหวนเมื่อกี้ เออเจ็บเจ็บ แตกแล้วก็ดูดจังหวะนี้โดนไหมโดนโอเคแล้วก็ ตายไป <laughs> ย้อนเราตายก่อนนะครับมันก็เลยไม่สามารถเก็บสองตัวนี้ได้นะครับ ยังไงโดนป่วนป่าไป ตอนนี้ทีมเราก็อยู่ที่เก้าต่อสิบสี่นะครับ เกมเราก็ตามฝั่งตรงข้ามนะตอนนี้ ไงฟอร์เรนอย่างนี้ฟอร์เรนล้ำไปยังไงจะเก็บแวนมาได้แล้วก็จะต่อที่กิลเดอร์ ได้ไหม คิดว่าได้ไหม โดนกิลเดอร์ล็อกอย่างนี้ อือหือตายไป ย้อนลัดไปได้ <laughs> โอเคเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราขอเคลียร์คลิปก่อนนะ โอเคเคลียร์คลิปไปเรื่อยๆ เราจะเอาป้อมนะครับเดี๋ยวเราคลิปเข้าแล้วก็ค่อยเอาป้อมนะครับโอเค ยืนขู่นะจังหวะนี้ไหมมีไหมไม่มีนะ มีใครกล้าเข้ามาไหมไม่มีนะจังหวะนี้วีล่าโดนดึงแล้วก็ยิงยิงยิงเก็บวีล่ามาได้โอเค รู้สึกป้อมกลางเราก็เริ่มเดือดนะครับโอเค ฟาเรนโดนเก็บขาป้อมนะครับ <laughs> ตอนแรกฟาเรนจะไปเอาไวโอขาป้อมนะแต่โดนเก็บขาป้อมแทนนะ กำลังตามแพนด้านะยังไงยังไง ตามไป เดี๋ยวเรายิงเขาเรียกว่ายืนคุมให้นะครับ ทุบแล้วก็ ขอดูดเลยแล้วกันในวันนี้ยังไง ได้ไหมโอเค เก็บได้หมดไหมเก็บได้หมดไหมขอสักตัว ปั๊มโอเคตายไป เรียบ <laughs> แต่ว่าเมื่อกี้ตายเรียบนะครับ ของเราเหลือแค่ฟลอเรนติโนตัวเดียวนะตอนนี้ รู้สึกเหมือนเราจะคิวเยอะมากเลยตอนนี้คิวยังกับ assassin เลย <laughs> ไปกันต่อนะครับ ยังไงลำลำไป ลำไปอืมโดน stun ไป ได้ไหม ไม่รอด <laughs> โอเค ถ้าว่าศัตรูน่าจะอยู่ dark นะครับเราขอเคลียร์ creep ตรงนี้กันนะครับ เคลียร์เลนก่อนเลยแล้วกันตี ตี เข้าป้อมแล้วเราก็จะลองตีป้อมนะครับ วีล่ามาอย่างนี้แต่ไม่กล้าเข้ามานะครับกลัวเราดึงนะครับ ศัตรูมาเยอะนะครับเดี๋ยวเราต้องระวังนะ ดึงโดนไหมอือหือโดนคลิป จังหวะนี้ขอดูดเลยกันสวยดูดได้สามตัวสี่ตัวแต่ว่าเพื่อนไปไหนหมดไม่รู้นะครับโอเคตายไป เมื่อกี้ถ้าเพื่อนมาครบน่าจะได้หมดนะครับจังหวะเมื่อกี้แบบโคตรสวยนะครับ มาเรากำลังเอา dark ให้อยู่นะครับโอเคเลย dark เลย ด้วยเจอกับแพนด้ายังไงรอดไหม โดนดักนะครับจังหวะนี้ โอเคยังรอด เหลือรอดแค่คนเดียวนะครับจังหวะนี้ ไม่รู้จะกันป้อมได้ไหมแต่ว่าคิกซี่เราเกิดมาเป็นที่เรียบร้อยน่าจะกันป้อมได้นะครับ ตอนนี้เกมก็ค่อนข้างเสียเปรียบนะครับดึง ดึงดีไหมโดนสตัน เข้ามาแบบนี้ก็ โดนทุกอย่าง ดูดไม่โดนด้วยดึงไม่โดนอีกโอเค แต่ก็ไม่ตายนะครับ ทำไมนะครับ หรือเลือดปุ๊บมาเคลียร์เลนปั๊บนะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องแก้สถานการณ์ให้ได้นะครับจังหวะนี้ เราอย่าเพิ่งไปยอมแพ้นะครับเล่นไปเรื่อยๆแก้เกมไปเรื่อยๆนะครับ เราฝั่งตรงข้ามพลาดเดี๋ยวเราก็ชนะได้นะครับ ทำเลนกันโอเคตีไปตีไปโอเค ดึงก็ไม่โดนดึงก็ไม่โดนอะไรเลย แก๊กตัวนี้ <laughs> ยังไงเหมือนกลางจะมีประเด็นนะจังหวะนี้ อยู่ได้ล็อกอะไร ดึงไม่โดน ไม่โดนสักอย่างแล้วก็ ยังไงโดนล้วง <coughs> ผีเสื้อโดนล้วงเรียบร้อย แล้วก็ ดึงไม่โดนสักรอบนะครับโดนสตันไป ยังไงต่อ ไบโอ ไบโอใช่ไหมหมานี่ดูดเลยแล้วก็ดึง ทุบไปได้ไหม ที่มันจะเจ็บได้หรือเปล่านะครับจังหวะนี้จังหวะนี้ขอสักตัวโอเคเก็บไบโอไม่ได้แล้วก็โดนหัวใจแล้วก็ ตายไป โอเค <laughs> เมื่อกี้กะจะเอาไบโออย่างเดียวนะครับเมื่อกี้ เพราะว่าถ่วงเวลาไว้เพื่อไม่ให้ศัตรูเข้าป้อมเรานะครับ ถ้าเราจะเดินเข้าป้อมเลยเราอาจจะไม่สามารถแบบเคลียร์ creep ได้เคลียร์เลนได้นะ พอดู cooldown ของเพื่อนแล้วจะเกิดก็เลยสามารถมาถ่วงได้อย่างไงจังหวะนี้ ทีมเราสวน อือหือ ป่าเราล้วงแต่ป่าเราโดนเก็บไปนะเพราะว่าตัว stun ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าจะล้วงมันต้องล้วงพร้อมกันกับ fighter นะครับจังหวะ เพราะว่าฝั่งศัตรูนี่ก็คือเป็นตัวที่กันตัวล้วงเยอะมากนะครับทั้งวีล่าทั้งแวนนะครับ อือหือดึงไม่โดนตะโกนแตกหนึ่ง ยังไง ขอทำเลนก่อนเลยแล้วกัน มา ขอป้อมนี้ก่อนสักป้อมดีกว่า
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know
ยังไงดีโอเคเดี๋ยวขอเคลียร์คลิปแล้วก็ขอป้อมนะครับ
till I finally prove it. Never listen to
ศัตรูไม่รู้จะมากันหรือเปล่านะครับเพราะเพื่อนถ่วงเวลาไว้กลางให้นะตอนนี้เราน่าจะได้ป้อม บนนะครับ โอเคได้ป้อมบนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กลางจะมีประเด็นนะเดี๋ยวเราไปช่วยกลางนะ
Tell my thoughts to move along, push myself to
อือหือแต่ว่า เอา dark ดีกว่าปล่อยตายไป จังหวะนี้ดูดแล้วก็ฟิก อือหือแบบสวย แต่ก็โดนล็อกไป ยังไงยังไงได้ไหมตีไป ตีไปศัตรูตายไปสองนะครับเราก็ตายสามนะครับ เฮ้ยเราตายสองตายสามแล้ว ตอนนี้ป่าเรากำลังไล่แพนด้านะครับเดี๋ยวเราไปดักแพนด้านะครับ ยังไงคิดว่าได้ไหม รัดหน้ารัดหน้าอือหือไม่โดนโดนโอเค ได้แพนด้ามานะครับ ป้อมล่างเราน่าจะปล่อยเมดเคลียร์ได้นะเดี๋ยวเราจะดันป้อมบนเลยนะครับ ยังไงดีจังหวะนี้น่าจะได้นะครับ โอเคเรียบร้อย ไปต่อนะครับ เมื่อกี้ไฟเมื่อกี้เราได้เปรียบนะครับยังไงจังหวะนี้ โดน ล็อกไป คลิปเข้าป้อมอย่างนี้ก็ดึงสักตัวไหมยังไม่ดึงดีกว่า เอาดักนะครับดักซุ่มนะครับ มีตัวล่อนะครับ ยังไงจังหวะนี้ดึงไม่โดน โดนยกไปแล้วก็ skill เราพร้อมเรียบร้อยนะครับจังหวะนี้ขอดึงได้ไหมดึงไม่ได้นะครับโดนล็อกอยู่ จะตายเอา โนเนียมาก นี่ฟอร์เรนอยู่คนเดียวแต่ฟอร์เรนเก็บไปได้นะครับ เราขอกลับบ้านกันดีกว่าเลื่อนหน่อยครับ ถือว่าตอนนี้กำลังแก้สถานการณ์ได้นะครับ ค่อนข้างเล่นเข้าขากันนะครับหลังๆมานะครับ แต่แล้วก็ kill ไปแปด ตายหกแล้วก็ assist ไปแปดนะครับ kill เยอะอย่างกับเล่น assassin นะครับ <laughs> ยังไงพี่แวนฟอร์เรนเข้าแบบนี้รอดไหม ไม่รอดโอเคแล้วก็อีกตัวดิ สองต่อสามนะจังหวะนี้สู้ได้ไหม คาดว่าไม่ได้โอเค <laughs> ข้าวแบบสองสามนะครับ ยังไงได้ไหมไม่ได้นะครับ จีล่าโดนสตันไปแล้วก็ อะไรเค็กซี่จะไปตามอวิล่านะครับไม่น่าจะทันนะครับ เรา dark ได้เราน่าจะจบได้นะครับจังหวะนี้ยังไงเพื่อนกำลังเอา dark นะครับ ได้ไหม ได้ไหมจังหวะนี้ โอเคป่าเราก็ได้ dark มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อีกสามวิเราเกิดนะครับเดี๋ยวเราจะเรียกรวมแล้วก็น่าจะบุกได้เลยนะครับจังหวะนี้ ไป รวมกลางเลยดีกว่า เคลียร์เลนไป เคลียร์เลนไป พอเลนเข้าอีกแล้วนะจังหวะนี้แต่ไม่ตายนะครับ เจอแพนด้านะครับ แพนด้าอยู่กับคีร่ายังไง ยังไงแพนด้าเจ็บคีร่ามาได้แล้วก็ดูดแพนด้า ดูดได้ไหมจังหวะนี้โอเค ทีมกำลังได้เปรียบแต่หลังไม่มีใครเข้านะครับงั้นเราล้วงเองนะครับ ตีตีตี โอเค เก็บเรียบนะครับจังหวะนี้นะครับว่าน่าจะจบได้นะครับศัตรูตายไปสี่ตัวนะครับ ยังไงแต่ว่าคลิปยังไม่มานะครับ อือหือ โดนดึงมาอย่างนี้ก็ ตายไปโอเคเรียบร้อยจบนะครับ จบได้นะครับ จังหวะนี้ เหลือแค่ carry แล้วก็เหลือแค่แทงนะ แต่ฟอเรนเรายังไม่มานะ โอเค ยังไงเราเราขอจบเลยแล้วกันนะครับ จบได้ไหมตี ดี โอเค จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับเล่นแก๊กตานี้นะสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปคลิปใหม่ๆในช่องนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ รู้สึกว่าช่วงนี้ช่องเราโดนปิดกั้นอย่างหนักนะครับ หนักหน่วงถึง หน่วงหนักเลยนะ <laughs> ไม่แจ้งเตือนไม่มีอะไรนะตอนนี้โดนปิดอย่างแรงนะยังไงก็นี่ก็คือรายชื่อคนที่เล่นกับเรานะครับโอเคก็มีไบเฟิล เอ็น พี คนดังก๊อฟเดอะบอยแล้วก็อีกคน เอ็น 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 อะไรสักอย่างนะครับจำไม่ได้นะยังไงก็ ฝากด้วยแล้วกันนะสำหรับนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
Yeah. I don't believe in destiny, I just do.